สวัสดีพี่เพื่อนๆด้วยกันนะแต่ก็ช่องทาง YouTube ด้วยกันนะผมก็ฝาก subscribe หรือว่าฝากกดติดตามผลงานของต้าอาเธอร์ด้วยกันนะวันนี้ก็จัดมาฝากสี่คู่ด้วยกันนะผมเป็นยูโรปาลีกนะวันนี้รอบเพย์ออฟนัดแรกนะผมก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะผมที่ผมจะหยิบยกมาให้ในวันนี้นะฮะสำหรับทางด้านของมิชแลนด์นะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านของเรอัลโซเซดาดนะอะไรก็วันนี้ทางด้านของเรอัลโซเซดาดเนี่ยดูดีกว่าอยู่ที่ครึ่งตัวบังคับชนะเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองนะฮะด้วยกับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าทางด้านของมิชแลนด์ก็ถือว่าประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรก็ทางด้านของโซเซดาดก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอะไรก็กลับมาโคจรกันอีกทีหนึ่งนะอะไรก็ผลงานที่มันเคยเจอกันมาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เคยเจอกันมานะอะไรก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกนั่นเองนะแต่ยังไงก็ตามนะวันนี้ทางด้านของมิชแลนด์นะผมด้วยกับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เยอะกว่าทางด้านของโซเซดาดสักเท่าไหร่นะผมยังมองว่าวันนี้ทางด้านของโซเซดาดและก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยกับผลงานที่ผ่านมาช่วงนี้ทางด้านของโซเซดาดก็ถือว่าทำผลงานได้ดูดีกว่านะวันนี้ยังชอบทางด้านของโซเซดาดอยู่เหมือนกันหนุ่มนอกบ้านวันนี้ยังน่าสนใจอยู่นะฮะ ส่วนคู่ที่สองวันนี้ทางด้านของยูเนียนเซนต์ลูสจะเปิดบ้านเจออาแจกนะวันนี้เราอาแจกนมแบกขึ้นมาอยู่ที่ปอปาตากลมนะฮะเราขยับไปดูผลงานกันหน่อย ผลงานที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกันมาเลยนะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแรกนะผลงานที่ผ่านมาทางด้านของยูเนียนเซนต์ลูสห้าเกมให้หลังเนี่ยหลุดแพ้เพียงเกมเดียวอะไรก็ชนะไปถึงสี่เกมติดนะฮะส่วนผลงานทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมห้าเกมที่ผ่านมาก็หลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวเหมือนกันนะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปชนะของทางด้านของฟอร์ซูน่านะซิกตาร์ไป สองศูนย์ นะฮะอะไรก็เราขยับไปดูช่องพร้อมกันหน่อยนะวันนี้จากด้านของยูเนียนเซนต์ลูสต้องบอกเลยว่าขุมกำลังหลักวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะขาดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะแรกก็ทางด้านของอาแจกเยาวชนวันนี้ก็ถือว่ายังครบเครื่องอยู่นะเสียเปรียบอย่างเดียวท่านเองนะวันนี้ทางด้านของอาแจกเยาวชนยังไงก็ตามนะวันนี้เชื่อว่าอาแจกทำผลงานได้ดีแน่นอนนะฮะยังเชื่อว่าทางอาแจกอยู่เหมือนกันส่วนคู่ที่สามนะวันนี้ทางด้านของอาเฟเนบันเช่ต้องจะเปิดบ้านเจอทั้งอันเดเรสนะไรก็เฟเนบันเช่วันนี้แบกขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งช่วงตัวบังคับชนะถึงสองประตู ส่วนผลงานของเฟเนบันเช่ห้าเกมที่ผ่านมาหรือว่าสิบเกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยนะเป็นการเก็บชัยไปถึงแปดเกมไรก็เสมอไปถึงสองส่วนผลงานทั้งอาร์โนเลสเนี่ยห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกไปเยือนก็ถือว่าหลุดแพ้ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะแรกก็เกมรับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะแบบว่า ไม่เหนียวเลยสำหรับทางอาร์โนเลสช่วงนี้นะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเสมอกับทางด้านของรอยัลอาร์เวิร์ดไปที่สองประตูต่อสองนะแรกก็ไปแพ้ทางด้านของเคเกนไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานเนี่ยยังไม่ดูดีเลยนะฮะและก็ผลงานที่ผ่านมาที่มันเคยเจอมาต้องบอกว่าหกเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ที่ทำผลงานได้ดูดีกว่า ล่าสุดที่ผ่านมาทางด้านของเฟเนบาเช่วันนั้นได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองก็เอาชนะอาร์เลสมาได้สองประตูศูนย์นะวันนั้นก็ถือว่าทำผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะฮะเราขยับไปดูขุมกำลังหน่อยนะวันนี้หลักๆเลยทางด้านของเฟเนบาเช่ก็ถือว่ายังครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะและก็วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะและก็วันนี้ทางด้านของเฟเนบาเช่ต้องบังคับชนะถึงสองประตูแรงจูงใจก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าทางอันดอร์เลสหน่อยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่สามวันนี้ยังชอบเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่เจ้าบ้านอยู่นะฮะส่วนคู่สี่นะวันนี้ทางด้านของอ่าปอโต้นะวันนี้จะเปิดบ้านเจอ เอ เอส โรมานะอะไรก็วันนี้ปอโต้ดูดีกว่าอยู่ที่มือไหนมือกันนะฮะผลงานที่ผ่านมาล่าสุดเลยเป็นศึกกระชับมิตรในวันนั้นก็จบกันไปที่เสมอนะหนึ่งประตูหนึ่งก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปวันนั้นเล่นในบ้านของปอโต้ด้วย ส่วนงานปอโต้ช่วงนี้ส่งสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยนะแต่เป็นการเก็บชัยเพียงเกมเดียวและก็เสมอไปถึงสามล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปเสมอทางของอาสปอร์ติ้งโปรตุเกสไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะวันนั้นยังเอาชนะมาไม่ได้เลยชนะโปรตุเกสโดนใบแดงไปถึงสองใบ ส่วนผลงานทั้งเอสโตมาห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปถึงสามนะอะไรก็แพ้ไปหนึ่งและก็เสมอหนึ่งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปชนะ เอ ซี เวนิสไป หนึ่งศูนย์ ก็ถือว่าเฉือนชนะมานะเราขยับไปดูขุมกำลังหน่อยนะวันนี้เป็นไงบ้าง สำหรับปอโต้เนี่ยต้องบอกเลยว่าขุมกำลังหลักๆวันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะขาดไปค่อนข้างจะหลายรายพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งของอีวานมากาโน่นาอะไรก็ทั้งของมาโก้กูจิตอะไรแบบนี้ที่บาดเจ็บไปด้วยกันเนี่ยทั้งหมด สามสี่ รายเลยทีเดียวสำหรับปอโต้ส่วนทางด้านของเอสโรมานะวันนี้ขุมกำลังหลักก็ถือว่ายังครบเครื่องอยู่นะไม่ว่าจะเป็นทั้งของอาอาร์จิมดัมบริกนะอะไรก็ทั้งของนิโคโลปิกชิลี่นะวันนี้ยังครบเครื่องอยู่เหมือนเดิมสำหรับทางด้านของ เอ เอส โรมาวันนี้ถึงแม้จะเล่นนอกบ้านตัวเองก็ตามวันนี้น่าจะเบียดเสมอได้เพื่อๆเนี่ยมีประตูด้วยสำหรับทางด้านของ เอ เอส โรมาวันนี้ยังน่าสนใจอยู่นะสำหรับสี่คู่วันนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะและก็สุดท้ายแล้วใครสนใจอยากเข้ากลุ่มด้วยกันหรือว่าอยากเข้ากลุ่มฟุตบอลนะหรือว่ากลุ่ม วี พี สดชื่นเนี่ยนะก็สามารถแอดไลน์เข้าไปเลย แอท ที เอ็ม เจ็ดแปด เองนะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นมขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.